สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะพามาเที่ยวที่ไหนเอ่ยฮ่องกงกันนะคะวันนี้ เช้าอีกวันหนึ่งในฮ่องกงนะคะ อันนี้เราก็ออกจากที่พักแล้วนะทุกคน ดูสภาพตึกกับสภาพแวดล้อม เราว่าสวยนะคะทุกคนเนาะอันนี้ก็จะเป็นแบบ Chinese นะคะ เป็นคนจีนเนาะ คนส่วนใหญ่ก็จะไม่พูดภาษาอังกฤษกันนะคะ อันนี้ระหว่างทางนะ วันนี้เราก็จะเป็นทริปไปไหว้พระนะคะ อันนี้วัดแม่กวนอิมของฮัมเนาะเมื่อกี้นี้นะคะ อันนี้ก็ระหว่างทางเนาะอ่ารถไฟนะคะ เราก็จะขึ้นรถไฟกันไปอีกที่หนึ่งนะ คนคึกคักกันมากเลยค่ะทุกคน เราชอบรถแท็กซี่เขามากเลย ดูมีเสน่ห์มากๆเลย เหมือนจีนแท้ๆเลยอะค่ะทุกคน คนนี่เยอะมากๆ ตึกราบ้านช่องก็ มีความเขาเรียกว่าอะไรอะมีเสน่ห์นะ อันนี้เราจะข้ามแยกนะคะ ก็มีสัญญาณปลอดภัยนะคะที่นี่เนาะ มาแล้วจ้ากาแฟเช้านี้กาแฟร้อน ไก่น่ากินมากๆ อันนี้ก็จะเป็นวัดแชกงนะคะ เราก็ได้เข้าไปไหว้เนาะไปเองนะคะ ไม่มีไกด์นะทำผิดทำถูกแต่มาด้วยความตั้งใจก็ถือได้ว่ามาไหว้แล้วนะคะ โอเคนะ คนในวัดด้านในเราไม่ได้ถ่ายนะคะ เพราะว่าเยอะมากๆ แล้วมีแต่ควันธูปทุกคน โอเค อันนี้เราก็นั่งรถทัวร์นะคะ จะไปอีกวัดหนึ่งวัดที่สามในวันนี้นะคะ ก็คือ วัดเจ้าแม่กวนอิมเนาะ อีกที่หนึ่งนะคะ มันก็จะอยู่ในเกาะนะคะ ประสบการณ์การนั่งรถทัวร์ครั้งแรกเนาะในฮ่องกง จะบอกว่าเราประทับใจรถทัวร์รถโดยสารที่ฮ่องกงมากๆเลยค่ะทุกคน คือใหม่สะอาด แล้วก็มีเทคโนโลยีเนาะเขาเรียกว่าอะไรอะทันสมัยนะคะ รถมาแทบจะทุกนาทีเลยก็ว่าได้ คือเราไม่ต้องกลัวตกรถเลยค่ะทุกคน แล้วรถก็ไปตรงเวลามากๆ อันนี้ก็จะเป็นวิวระหว่างทางนะคะ เป็นยังไง สวยใช่ไหมล่ะ ดูสิสวยตื่นตาตื่นใจตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ นั่งไปไม่นานมากค่ะ แล้วก็ถึงเนาะนี่อันนี้ก็จะเป็นวิวระหว่างทางให้ดูนะคะ นะ อันนี้น่าจะเป็นวัดเจ้าแม่กวนอิมฮองฮัมนะคะ สถานที่ไหว้พระสุดท้ายนะ นี่นี่ระหว่างทางไปนะคะ ด้านข้างก็จะเป็นอ่าชายหาดนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบว่าอ่าถึงแล้ว ทางเข้านะคะ เขาบอกว่าเราเข้าไปเราก็ก้าวเท้าซ้ายเข้าไปเพื่อรับ อ่าสิ่งดีๆเนาะมงคลนะคะ เข้าเปิดประตูไปปุ๊บแล้วก็จะเจอเจ้าแม่กวนอิมสูงตระหง่านตั้งตรงนี้แล้วนะคะ นี่กราบไหว้พระแล้วเนาะ อากาศดีลมเย็นดีมากๆไม่ร้อนเลยนะคะทุกคน คือมีแดดนะ แต่ว่าพอเราไปนั่งใต้ร่มไม้หรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีลมพัดโชยนะ ไม่ร้อน บรรยากาศในเมืองนะคะ อันนี้เราประทับใจมากๆเลย คือมากินอาหารนะคะ โอ้ยสุดยอดสุดๆ จานใหญ่ถ้วยใหญ่มากทุกคน แล้วของก็คือให้แน่นๆ หนักๆ เน้นๆ เครื่องในนะคะ สุดยอด มีทุกอย่าง อันนี้เราสั่งเป็นคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวนะ จะเป็นเครื่องในนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอ่าข้าวหน้าเนื้อเนาะ แล้วก็มีไข่ on top อันนี้ก็จะเป็นเต้าหู้ อันนี้ก็สุดจริงๆ ก้อนใหญ่มากๆ ดูความเด้งดึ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 ง สุดยอด คือกินไม่หมดแต่อยากกิน สุดท้ายมาเจอร้านน้ำนะคะ ที่เป็นน้องหมา โอ้โห พิสูจน์กันใหญ่เลยจ้า ดมใหญ่เลยจ้า